สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ทนายเผยสภาพจิตใจล่าสุด มิน พีชญา ยังปรับตัวไม่ได้ แต่กำลังใจดี จากกรณีคดีดีไอคอนกรุ๊ปซึ่งมีดารานักแสดงเป็นผู้ต้องหาในคดีและคนอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้ในชั้นสอบสวนพนักงานสอบสวนคัดค้านการปล่อยตัว ชั่วคราวผู้ต้องหาทั้ง สิบเจ็ด คน โดยล่าสุดทนายของมิน พีชญา ได้เปิดเผยสภาพจิตใจของมินว่า มินต้องกักตัวควบคุมโรค ห้า วัน จากที่คุยกันยอมรับว่ายังปรับตัวไม่ได้แต่กำลังใจดี เพราะยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิด ตอนนี้ยังประทานอาหารได้น้อยเนื่องจากเป็นโรคกระเพาะเบื้องต้นติดต่อให้ญาตินำยามาให้แล้วส่วนตัวมินยังไม่ได้ร้องขอพบใครเป็นพิเศษนอกจากญาติ แต่ญาติยังไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้ต้องรอให้พ้นการกักโรคก่อน ทางด้านเรื่องตัดผมเนื่องจากเป็นผู้ต้องขังใหม่เลยยังไม่ได้ตัดแต่ใส่ชุดนักโทษปกติ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ